ตอบคำถามพี่วันงามนะคะ บอกว่าอยากทำค่ะเขาทำเป็นในหน้าออนไลน์แอปช้อปปิ้งนะคะ แบบไม่มีความเสี่ยงนะ เน้นก่อนว่าไม่มีความเสี่ยง แล้วก็สามารถทำอยู่กับบ้านได้ เพียงมีมือถือแค่ เครื่องเดียวกับอินเทอร์เน็ต ก็ชอบแบบนี้เพราะว่ามันสะดวกสบายในยุคนี้แล้วก็ตอบโจทย์ในยุคนี้มากๆ ไม่ว่าเราจะทำงานประจำนะคะ มีเวลาว่างแค่หลังเลิกทำงานประจำแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถทำได้หรือว่าคนที่ว่างงานเลยนะคะ แล้วก็ยังมองหาโอกาสสร้างรายได้ผ่านมือถือเครื่องเดียวบวกอินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถอยู่กับบ้านได้ งานออนไลน์เนี่ยเป็นงานที่ตอบโจทย์จริงๆค่ะ เพราะว่าสิ่งที่โค้ชเลือกงานออนไลน์งานนี้ก็คือการเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งหรือว่าเป็นระบบ Affiliate เนี่ยมันไม่มีความเสี่ยงเลย เพราะเราไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง ไม่ต้องมีของมากองที่บ้านแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะโค้ชทำครบนะคะหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ได้รับมาที่เจ็ดหลัก แต่ก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อน ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ทำงานออนไลน์ แล้วก็เป็นงานที่เราเปิดใจเราก็ศึกษาเรียนรู้ทุกๆอย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจและลงมือทำจริงๆ แล้วก็ได้เขาเรียกว่ารับค่านายหน้าหรือว่ากำไรเนี่ยจริงๆนะคะ แล้วก็มันไม่มีเพดานของรายได้ด้วยที่นี่ แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ย การที่เราอยากทำหรือว่าการที่เราสนใจเนี่ย เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนว่างานนี้มันคืองานอะไร แล้วเราพอจะทำได้ไหม และเขามีกลุ่มการเรียนการสอนเราแบบจับมือทำหรือเปล่า ถ้าเราคิดว่าเรามาถูกทางเรื่องของออนไลน์ในยุคนี้นะคะ ให้เราศึกษาเรียนรู้ลงมือทำค่อยๆศึกษาเรียนรู้และลงมือทำไปเรื่อยๆ มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เป็นหลักเดือน แต่ว่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะโค้ชได้วายจบมาเนี่ยปอตรีเนี่ยก็คือใช้เวลาเป็นสิบสิบปีอยู่แล้ว แต่กับงานออนไลน์ใช้เวลาแค่ในระยะเวลา สามถึงหก เดือนเนี่ย เราสามารถหยิบจับหลักแสนได้ รู้วิธีการทำหลักแสนต่อเดือน แล้วก็หยิบจับเงินเจ็ดหลักได้ภายในหนึ่งปี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ แต่ก็มาศึกษามาฝึกมาเรียนมารู้ เพราะว่าออนไลน์เราไม่เป็นเลยไงนะคะ TikTok เนี่ยเราก็ไลฟ์สดไม่เป็นทำคลิปไม่เป็น อะไรๆก็ไม่เป็นเลย แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้เอานะคะ หลังจากนั้นเราลงมือทำ ถ้าเราขาดการลงมือทำมันก็เป็นไปไม่ได้ ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำควบคู่กันไป ค่อยๆเริ่มจากเล็กๆน้อยๆทำไม่เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆเป็นเก่งขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำให้เราเป็นได้ และที่สำคัญเนี่ยเราอยู่กับบ้านมือถือหนึ่งเครื่องเราใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว แล้วก็ประชุมออนไลน์ทำผ่านช่องทาง TikTok เป็นอะไรที่ดีมากๆ วันละสามร้อย วันละหกร้อย วันละแปดร้อย วันหลักพัน หรือว่า สามร้อยถึงสามพัน ต่อวันเนี่ยทำได้จริงนะคะโค้ชก็ทำได้หลักร้อยมีหลักพันหลักหมื่นต่อวันเนี่ยเป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ หลักหมื่นต่อเดือนไปถึงหลักแสนต่อเดือนก็หยิบจับมาหมดแล้ว วันนี้ก็อยากเปิดโอกาสนะคะ ให้สำหรับคนที่สนใจหรือว่าอยากทำจริงๆเนี่ยเข้าเรียนรู้ก่อนงานออนไลน์งานนี้นะคะ ที่โค้ชทำชื่อว่าแอป Shopping Drop Rich นะคะ ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง ไม่มีความเสี่ยงบริษัทลงทุนระดับร้อยล้าน เจ้าของชื่อบอสกุมภาปุยฝ้ายนะคะเขามีวิสัยทัศน์อยากช่วยเหลือคนจริงๆก่อตั้งแอปนี้มา แล้วก็ในการลงทุนแอปเนี่ยระระดับร้อยกว่าล้าน มีเป็นแอปช้อปปิ้งนะคะ เกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพความงามเครื่องสำอาง แล้วก็มีระบบเขาเรียกว่าการเรียนการสอนแบบออนไลน์ด้วย ที่สำคัญนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างจดทะเบียนบริษัทมีใบสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่เกินหกสิบห้าปีมีใบสคบนะคะตรงนี้ แล้วก็มีใบพพสองศูนย์เสียภาษีนะคะให้กับสรรพากรถูกต้องตามกฎหมายมีใบทวิห้าสิบ และเราสามารถถอนเงินได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะค่านายหน้าเนี่ยเขาจ่ายเราเนี่ยชิ้นละสามร้อย หกร้อย แปดร้อยบาท เขาไม่จ้างดาราไม่ยิง ad ไม่โฆษณาเปิดมาแล้วปีที่สี่ไทยกัมพูชาพม่าเราทำได้หมดการที่เขาไม่ไม่จ้างดาราไม่ยิง ad ไม่โฆษณาเนี่ยคือเขาไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นเขาเลยอยากให้เราเนี่ย มาเป็นนายหน้าช่วยเขาสร้างยอดดาวน์โหลดเราระบบ Affiliate เนี่ยเราเหมือนตัวกลางนะคะระบบ Affiliate มันก็จะมีอยู่สามกลุ่มกลุ่มเจ้าของที่ลงทุนระดับร้อยล้านทั้งหมดรับผิดชอบความเสี่ยงเองทั้งหมดเราคือตัวกลางเราคือเหมือนกันเรามาเป็นนายหน้าช่วยเขาแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าทำอย่างไรลูกค้าจะเห็นสินค้าในแอปช้อปปิ้งสินค้าในแอปก็ต้องผ่านตัวกลางอย่างเราซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมีก่อนก็คือเป็น ไอ ดี Code สร้างรายได้มีแค่ครั้งเดียวทำกำไรตลอดชีวิตแล้วเราก็ใช้ ไอ ดี Code ของเราเนี่ยนะคะในการโปรโมทอ่าโปรโมทแอปนะคะให้ลงทะเบียนผ่าน ไอ ดี Code ของเราอาจจะรับสินค้าฟรีก็ได้หรือจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจจริงๆเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าจริงๆก็รับอายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่เกินหกสิบห้าปีแล้วก็มีกลุ่มการเรียนการสอน คนใหม่ก่อนสองชั่วโมงเพื่อให้เราศึกษาเรียนรู้เอาสมุดปากกาไปจดหลังจากนั้นเกิดเขาสนใจหรือว่าลูกค้าเกิดไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆที่ผ่าน ไอ ดี Code ของเราเนี่ย มันจะมีระบบ เอ ไอ ในการจ่ายกำไรให้กับเราลูกค้าที่ลงทะเบียนผ่าน ไอ ดี Code ของเราไปช้อปปิ้ง เอ ไอ ตรวจจับลูกค้าช้อปปิ้งจากโค้ด ไอ ดี ใครถ้าเป็นของเราเงินจะเด้งหาหาเราเลยนะคะที่ละสามร้อย หกร้อย แปดร้อยบาทแล้วก็สามารถกดถอนเงินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ขั้นต่ำสามร้อยบาทสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวันนี่แหละคือสิ่งที่มันเป็น step เป็นระบบแต่ถ้าเราอยากจะศึกษาเรียนรู้จริงๆเนี่ยก็สามารถเข้าเรียนได้เดี๋ยวโค้ชจะบอกช่องทางการเข้าเรียนแต่งานนี้มันไม่มีความเสี่ยงสิ่งที่โค้ชชอบคือเราเจองานเสี่ยงๆมาเยอะนะคะเราเจองานมาหลายรูปแบบแต่เราชอบออนไลน์ เพราะว่าเราสามารถอยู่กับบ้านได้ มือถือเครื่องเดียวนะคะแล้วยุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์ถ้าเราไม่ปรับตัวไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราก็จะต้องใช้แรงบวกเวลาคือเอาเวลาไปแลกเหมือนทำงานประจำแล้วรอรับเงินเดือนเดือนละครั้งแต่ถ้าเป็นเรื่องของงานออนไลน์เนี่ย เราสามารถใช้เวลาว่างของเราเนี่ยศึกษาเรียนรู้ในกลุ่มโดยที่เราแทบไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้แต่เราสามารถทำเงินได้เริ่มต้นจากวันหลักร้อยนะคะเดือนหนึ่ง สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่นเนี่ยคือเป็นอะไรที่ว้าวมากสำหรับคนทำออนไลน์ในยุคนี้นะคะยุคนี้คือมันตอบโจทย์จริงๆนะเรื่องของออนไลน์คนก็ทำได้แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆคนใหม่ทุกๆคนนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ก่อนนะคะทีนี้คนที่สนใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจได้หรือสามารถทักหน้าช่องนะคะบรรทัดที่สามมันจะมีลิงก์อยู่สามารถกดเข้าไปแล้วก็มันจะมีลิงก์แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะคะ ชื่อเล่น slash อายุ slash ขอเรียนฟรีพิมพ์ไปเลยชื่อเล่นนะคะอายุขอเรียนฟรีเดี๋ยวน้องแอดมินจะพาเข้าไปเรียนก่อนสองชั่วโมงเตรียมสมุดปากกาไปจดตั้งใจเรียนตั้งใจจดถ้าคิดว่าเรียนจบแล้วเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยมันใช่ทางของเราก็จะได้เจอกับโค้ชเอวายที่อยู่ในกลุ่มที่สอนแบบจับมือทำแต่ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่ชอบก็ไม่มีข้อผูกมัดไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นก็สามารถนะคะไปเอาสินค้าทดลองฟรีแล้วก็แยกย้ายได้แต่ถ้าคนที่สนใจได้ไปอยู่ในกลุ่มโค้ชสอนอะไรบ้างนะคะบริษัทก็จะมีระบบการเรียนการสอนให้แล้วก็โค้ชจะมีกลุ่มเล็กๆสอนแบบจับมือทำในกลุ่มเขาก็จะสอนเรื่องของระบบออนไลน์ทั้งหมดเลยจากคนที่ไม่เป็นเลยนะคะเป็นแน่นอนพาแบบสอนแบบจับมือทำแล้วก็สอนเรื่องของระบบการแต่งรูปแต่งภาพนะคะ CapCut ตัดต่อรูปภาพวิดีโอทั้งหมดการไลฟ์สด TikTok การทำคลิปต่างๆรวมถึงสัจธรรมที่โค้ชสอนให้ด้วยนะคะเพราะว่าเน้นในเรื่องของสัจธรรมด้วยเพราะว่าในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเรามีสัจธรรมนำทางเนี่ยมันเหมือนการที่เรามีแสงสว่างการที่เรามีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองเนี่ยแล้วเราก็จะ happy เพราะว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกอย่างมันเป็นแก่นนะคะได้ทั้งเรื่องของการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพธุรกิจความสัมพันธ์เราไม่ใช่แค่มาแค่เรื่องธุรกิจโดดๆนะคะแต่เราได้ตรงนี้ไปเหมือนของขวัญเลยนะคะก็จะเจอกันในกลุ่มสำหรับคนที่สนใจนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ